สวัสดีนะคะ วันนี้มีเมนูอร่อยมาฝากค่ะวุ้นผลไม้ ซึ่งทำมาแล้วถูกใจเด็กๆมากเลยค่ะ ร้อนๆแบบนี้ทำแช่เย็นแล้วทานอร่อยมากเลยนะคะ ยิ่งทำขายยิ่งทำขายยิ่งดีมากเลยค่ะมาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ
เตรียมหม้อมาหนึ่งใบค่ะหม้อแบบไหนก็ได้นะคะหลังจากเตรียมหม้อมาเสร็จแล้วน้ำน้ำเปล่านี่ใส่ลงไปสองร้อยมิลลิลิตร หลังจากใส่น้ำเปล่าลงไปเสร็จแล้วผงวุ้นผงวุ้นที่สองช้อนชา เสร็จแล้วคนผงวุ้นให้ละลายน้ำก่อนนะคะ พอผงวุ้นละลายน้ำดีแล้วนำไปตั้งไฟค่ะ นำผงวุ้นตั้งไฟคนนะคะคนเรื่อยๆคนจนกว่าวุ้นเราจะเดือดนะคะ ตอนนี้วุ้นเดือดแล้วนะคะปล่อยให้เดือดสักระยะหนึ่งค่ะประมาณสักห้านาทีเพื่อที่ให้วุ้นละลายดีๆนะคะ ปล่อยให้เดือดไปก่อนค่ะช่วงระหว่างวุ้นเดือดก็คอยคนไปเรื่อยๆ พอวุ้นเดือดละลายดีแล้ววิธีสังเกตตักขึ้นมาตักขึ้นมาแบบนี้ไม่มีเม็ดวุ้นใสๆแสดงว่าวุ้นละลายหมดแล้วหลังจากวุ้นละลายหมดแล้วขั้นตอนต่อไปน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายขาวใส่ลงไปจะหนึ่งส่วนสามถ้วยนะคะหรือว่าหกช้อนโต๊ะ ใส่วุ้นลงไปใส่น้ำตาลทรายลงไปคนน้ำตาลทรายให้ละลาย หลังจากนั้นตามด้วยเกลือเกลือนี่เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาใส่เกลือลงไปค่ะ คนต่อไปนะคะให้น้ำตาลเกลือละลาย พอปล่อยทิ้งไว้คนจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะส่วนผสมต่อไปกะทิกะทินี่เตรียมมาสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหรือว่าหนึ่งถ้วยใส่กะทิลงไปค่ะกะทินี่เป็นหัวกะทินะคะใส่ลงไปให้หมดเลย เสร็จแล้วคนกะทิให้ละลาย ทำไมเราถึงไม่ใส่กะทิตั้งแต่แรกเพราะถ้าใส่กะทิตั้งแต่แรกกะทิมันจะแตกมันนะคะมันจะไม่สวย คนต่อไปสักสองสามนาทีให้กะทิเริ่มร้อน คนต่อไปแป๊บหนึ่งค่ะพอคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนี้เสร็จแล้วกะทิเริ่มร้อนแล้วแค่นี้ก็ปิดไฟใช้ได้นะคะ แล้วเอาวุ้นมาพักไว้นะคะให้เย็นให้คลายความเย็นสักห้านาทีค่ะพักไว้ก่อนนะคะ ช่วงที่เรารอให้วุ้นคลายความร้อนนะคะเรามาทำส่วนผสมที่สองค่ะน้ำเปล่าน้ำเปล่านี่เตรียมมาสี่ร้อยมิลลิลิตร ใส่น้ำเปล่าลงไปสี่ร้อยมิลลิลิตรตามด้วยผงวุ้นผงวุ้นที่สองช้อนชา เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมนี้ให้ละลายก่อนนะคะ อ่าพอส่วนพอส่วนผสมละลายดีแล้วนำไปตั้งไฟค่ะ ระหว่างที่ตั้งไฟเราต้องคอยคนไปเรื่อยๆเพราะว่าวุ้นถ้าเราไม่คนวุ้นมันจะนอนก้นแล้วมันก็จะไหม้เป็นจุดๆนะคะเพราะนั้นเราต้องคนจนกว่าวุ้นจะละลายหมดค่ะ นี้เราคนมาจนวุ้นเดือดแล้วนะคะปล่อยให้เดือดไปก่อนค่ะเพราะว่าวุ้นบางทีเดือดเสร็จแล้ววุ้นยังยังยังละลายไม่หมดนะคะปล่อยให้เดือด อ่าปล่อยให้เดือดช่วงที่เดือดแล้วเราไม่ต้องคนก็ได้นะคะ ปล่อยให้เดือดไปสักห้านาทีค่ะ พอวุ้นเดือดละลายดีแล้ว เตรียมน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่ขอเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ เพราะน้ำตาลทรายแดงแล้วจะทำให้วุ้นสีออกแดงไม่ใส เดี๋ยวน้ำตาลทรายขาวมาค่ะ ครึ่งถ้วย หลังจากใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วคนค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายแล้วปล่อยให้เดือดแป๊บนึงค่ะ ปล่อยให้เดือดต่อไปอย่างนี้ประมาณสักสามนาทีค่ะ เพื่อให้น้ำตาลทรายละลายดีๆนะคะ พอครบสามนาทีแล้วปิดไฟค่ะ ปิดไฟได้เลย เตรียมพิมพ์ค่ะ เตรียมพิมพ์มาจะเป็น อันนี้เรียกว่าพิมพ์น้ำแข็งนะคะ อันนี้เราใช้พิมพ์น้ำแข็งค่ะ เตรียมพิมพ์น้ำแข็งใส่ถาด เสร็จแล้ววุ้นนะคะ วุ้นที่เราทำวุ้นกะทิที่เราทำตัวไว้ครั้งแรกนะคะ เริ่มคลายความร้อนแล้ว เราทิ้งไว้ประมาณสักห้าถึงหกนาที เอามาเทใส่พิมพ์ค่ะ มาเทใส่พิมพ์เลยนะคะ ต่อไปเตรียมผลไม้ชิ้นเล็กๆมา อันนี้ของเรานี่มะละกอสุกนะคะ อันนี้ฝรั่งนะคะ อันนี้สตรอเบอรี่นะคะ เตรียมผลไม้มาค่ะ หรือใครชอบผลไม้อย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ พอดีเรามีผลไม้สามอย่างนี้ เราก็เตรียมผลไม้แบบนี้มา เอาผลไม้มาวางค่ะ วางลงไปเลย วางลงไปตามชอบเลยนะคะ หลังจากเราใส่ผลไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำผงวุ้น ผงวุ้นที่เราละลายทีหลัง ผงวุ้นนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ เทใส่ลงไปเยอะๆ หลังจากเราเทผงวุ้นใส่ลงไปเสร็จแล้ว เตรียมฝาอีกอันนึงมาปิดค่ะ ปิดกดลงไปเลย กดลงไปแรงๆแบบนี้นะคะ น้ำวุ้นมันก็อาจจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ปิดแน่นๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ แต่แล้วเราทำด้านนี้ต่อนะคะ เวลาเทค่อยๆเทนะคะ ถ้าเทแรงเดี๋ยวผลไม้มันจะลอยขึ้นมาค่ะ ค่อยๆเทนิดนึงนะคะ อ่า พยายามอย่าให้เทตรงกับผลไม้นะคะ บางชิ้นมันก็จะลอยนะคะ บางชิ้นจะลอยขึ้นมา เสร็จแล้วก็นำฝาสีเขียวมาปิดค่ะ กดลงไปพอเราทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เรามาแกะขนมกันดูค่ะ มันจะแน่นนิดนึงนะคะ ค่อยๆแกะค่ะ อ้าวบางอันก็ติดตรงนี้เลยนะคะบางอันก็ติดตรงนี้ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็ตัวนี้นี่ตัวนี้เราเดี๋ยวเราแกะออกมาเลยนะคะ ตอนนี้แกะออกมาใส่จานแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือวุ้นอ่าถ้าถ้าทำวุ้นผลไม้แบบนี้รับรองว่าเด็กๆจะชอบทานมากเลย เพราะมีทั้งกะทิมีทั้งผลไม้ เด็กๆจะชอบนะคะ ถ้าทานผลไม้เฉยๆเด็กๆจะไม่ค่อยชอบแต่ถ้าทำแบบนี้รับรองว่าเด็กชอบถูกใจแน่นอนค่ะ